ใครเชื่อเรื่องสีมงคลบ้าง ที่เขาบอกว่าสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์น่าจะเรื่องจริงเพราะบอกเลยว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็มีแต่ทรัพย์ทรัพย์สนว่าที่น้ำหนักเราเพิ่มขึ้น เป็นเพราะว่าเดินทางง่ายเลยทำให้เดินน้อย หรือว่าหากินง่ายเกินเพราะว่าร้านอาหารแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก แต่พอมานั่งคิดดูแล้ว น่าจะเป็นทั้งสองอย่างเพราะที่นี่คือลุมพินีเซ็นเตอร์ลาดพร้าวร้อยสิบเอ็ดที่อยู่ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ MRT สถานีบางกะปิ แถมข้างโครงการยังมีทั้งร้านอาหารร้านซักรีดแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์แล้วส่วนช่วงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายห่วงเพราะที่นี่ติดกับโรงพยาบาลเวชธานี บอกเลยว่าอยู่ที่นี่มีแต่ทรัพย์จาง ถึงแม้จะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาท แต่บอกเลยว่าต้องตุนเงินเผื่อซื้อของกินด้วย ที่นี่ตกแต่งให้อย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์และก็งานกำแพง บอกเลยว่าตรงหัวเตียงสามารถนั่งไลฟ์สดได้เลย เพราะเขามีไฟดาวไลท์มาให้พร้อม สาม ดวง และยังเป็น warm light แบบถนอมสายตา ส่วนตู้เสื้อผ้าก็มีช่องให้เก็บของเพียบ ใครที่ accessory เยอะบอกเลยว่าต้องถูกใจ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้พร้อม บอกเลยว่าใครที่อยู่โซนบางกะปิอยากให้แชร์แล้วก็ save คลิปไว้เลย ห้องสวยๆทำเลดีแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ ใครสนใจอยากให้ทักมาด่วนๆเลยจ้า